คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันอังคารนะครับที่ สามสิบเอ็ด นะครับตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับส่งท้ายเดือนนะครับสำหรับเมื่อวานแนวทางก็มาทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับไม่เด่นจากที่ศูนย์กับหกนะครับก็ เข้าสามนอยนะครับก็มาศูนย์สี่นะครับศูนย์เก้าแล้วก็หกหนึ่ง นะครับสามนอยก็ขอแสดงความดีกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดีสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูดศูนย์กับหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์สำหรับศูนย์ก็จะมีศูนย์สองนะครับศูนย์สาม ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์หก สำหรับหนึ่งก็จะมีศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง สามหนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่ง สามตัวเด่นก็จะมีเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์เก้าหนึ่ง หกหนึ่งหกนะครับหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ หกศูนย์หกนะครับสามแปดศูนย์ สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมีศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสองแล้วก็แปดแปดนะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำนะครับวัน อังคารนะครับที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้เอ็มก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ